บทที่ 2 Friction of Work ความฝืดทำให้ไปไม่ถึงฝัน ในการสงครามนั้น ฝ่ายเสนาธิการจะต้องเตรียมแผนการรบเป็นอย่างดีก่อนการรบจริง แต่ในบางครั้งการรบนั้นก็ไม่เป็นไปตามแผนการที่วางไว้ เนื่องจากสาเหตุต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีไว้ในแผน เช่นกรณีเยอรมนีบุกโซเวียต ในยุทธการบาบารอสซา ฮิตเลอร์คาดการเพียงไม่กี่เดือนจะยึดโซเวียตให้ได้ เพื่อนำทรัพยากรมาสู่กองทัพ แล้วหันกลับไปโจมตียุโรปทางตะวันตก แต่แล้วสิ่งที่วางแผนไว้ก็ไม่บรรลุ เพราะมีปัจจัยอื่นแทรกซ้อน เช่นความหนาวเย็นในฤดูหนาว การถอยทัพของโซเวียตที่จะเผาทุกเมืองก่อนถอยทัพ เพื่อไม่ให้ทหารเยอรมันได้หาเสบียงจากเมืองที่ยึดได้ ในทางทหารเราเรียกเหตุการณ์ที่วางแผนไว้อย่างดี แต่เวลาปฏิบัติไม่ได้ตามที่วางแผนไว้นั้นว่า Friction of War แปลเป็นภาษาไทยคือ ความฝืดในสนามรบ ทำไมผมต้องเอ่ยถึง Friction of War ทั้งนี้นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายธุรกิจ เหตุผลก็เพราะไม่ว่าสงครามอาวุธ หรือสงครามธุรกิจ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ การวางแผนมาอย่างดี แต่เมื่อปฏิบัติจริงกลับไม่เป็นไปตามแผน แต่จะขอเรียกความฝืดในสงครามธุรกิจว่า Friction of Work แล้วกันนะครับ จะได้ดูไม่น่ากลัว กลับมาที่ร้านกาแฟ 2S ของสมรกับสมชายเพื่อนรักผมบ้าง
เปิดร้านกาแฟทั้งที ทำไมกลายเป็นขาดทุนได้ล่ะเนี่ย สมรพึมพำกับตัวเอง พลางนั่งกุมขมับอยู่ที่เคาน์เตอร์ร้านกาแฟ 2S ที่เธอกับสมชายร่วมกันเปิดได้ประมาณครึ่งปี ใบหน้าของสมชายก็เคร่งเครียดไม่แพ้กัน ทั้งคู่กำลังงุนงงและท้อแท้กับตัวเลขบัญชีที่อยู่ตรงหน้า 6 เดือนที่ผ่านมา พวกเขาขายกาแฟได้เฉลี่ยวันละประมาณ 30-40 แก้ว หลังจากช่วง 2-3 สัปดาห์แรก ขายได้เฉลี่ยวันละ 60 แก้ว เนื่องจากเปิดร้านใหม่ ลูกค้ามาทดลองชิม หลังจากนั้นก็เหลือเพียงประมาณวันละ 30-40 แก้ว ซึ่งถือว่าผิดคาดอย่างมาก ทั้งที่อยู่ริมถนนเศรษฐกิจ มีผู้คนเดินจับจ่ายซื้อของอย่างมากมาย แต่เมื่อคำนวณรายรับรายจ่าย กลับพบว่ายอดขายรวมยอดขายขนมเบเกอรี่แล้ว เดือนละประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาท หักค่าต้นทุนวัตถุดิบ และค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าส่งเงินกู้ธนาคารแล้ว รวมค่าแรงของสมรเดือนละ 25,000 ก็จะติดลบทุกเดือน เดือนละ 20,000 ถึง 30,000 บาท เงินทุนสำรองที่เตรียมไว้ตอนเริ่มธุรกิจประมาณ 500,000 บาท ก็ร่อยหรอลงทุกที เราใช้เงินลงทุนตั้งเกือบล้านบาทนะสมร สมชายทบทวน คิดไว้ว่าน่าจะคืนทุนได้ใน 5 ปี ทหารเฉลี่ยต้องได้กำไรประมาณเดือนละ 50,000 บาทต่อเนื่อง 5 ปี ถึงจะคุ้ม แต่ 6 เดือนผ่านไป มีแต่ติดลบเดือนละหลายหมื่น หากเป็นอย่างนี้ต่อไป เงินที่สำรองไว้คงหมดในไม่ช้า แล้วเราจะหาเงินจากที่ไหนมาใช้หนี้ธนาคาร เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เงินสำรองที่เหลือไปทำธุรกิจอื่นดีกว่าไหม สมชายถอนหายใจเฮือกใหญ่ ส่วนสมรก็น่าเศร้า ถ้าเป็นแบบนี้ คิดว่าคงต้องปิดร้าน ขายอุปกรณ์ทั้งหมดในราคาถูก เพื่อได้เงินทุนคืนมาบ้าง จากนั้นไปหาธุรกิจอื่นที่มีอนาคตดีกว่านี้ทำกันเถอะ บรรยากาศร้านตอนนี้เงียบงัน แม้จะมีลูกค้าอยู่บ้าง แต่สองหุ้นส่วนกลับหมดกำลังใจจะยิ้มแย้มต้อนรับ ลูกค้าประจำบางคนยังอดถามไม่ได้ว่า เจ้าของร้านดูเครียดไปนะ
เมื่อสองเพื่อนซี้คิดว่าคงต้องปิดกิจการแน่ๆ เย็นวันนั้นเอง ประกอบเพื่อนสนิทของสมชายก็แวะมาที่ร้านโดยบังเอิญ ประกอบเป็นอดีตเพื่อนร่วมโรงเรียนมัธยมกับทั้งสมชายและสมร เขาได้ยินข่าวว่าสมรออกมาเปิดร้านกาแฟกับสมชายจึงอยากมาอุดหนุน แต่ทันทีที่เห็นสีหน้าหม่นหมองของเพื่อนๆ ประกอบก็เอ่ยถาม เป็นอะไรกันไปล่ะทำหน้าซึมเป็นแมวหงอยเชียว ขายกาแฟไม่ดีเหรอ สมรกับสมชายสบตากันก่อนที่สมชายจะตัดสินใจเล่า ก็ขายได้นะ วันละ 3-40 แก้วโดยประมาณ ลูกค้าก็พอมี แต่ปัญหาคือรายจ่ายมันสูงกว่ารายรับน่ะ ขาดทุนทุกเดือน เขาอธิบายสภาพการเงินให้ประกอบฟังอย่างละเอียด ทั้งเงินลงทุนที่ไปกู้ธนาคารมา และรายจ่ายต่างๆ เมื่อรวมกันแล้วเกินรายได้ทุกเดือน เรากำลังถอดใจแล้วแหละ สมรกล่าวเสริม คิดว่าจะเลิกกิจการ ขายเครื่องชงกาแฟ กับวัตถุดิบที่เหลือออกไปซะ ยังพอได้ทุนคืนมาบ้าง ฉันทราบว่าประกอบทำงานเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจอะไรนี่แหละ พอจะแนะนำธุรกิจที่น่าลงทุนในช่วงนี้ไหม เพราะธุรกิจกาแฟที่ฉันคิดว่าจะไปได้ดี กลับล้มไม่เป็นท่า ประกอบฟังจบก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจะยิ้มบางๆ แล้วถามว่า เธอรู้จักเว็บขายของออนไลน์ของจีน ที่ชื่ออาลีบาบาไหม สมรงงเล็กน้อยก่อนตอบว่า รู้จักสิ ของมหาเศรษฐีแจ็คมาที่โด่งดังนั่นไงล่ะ ใครจะไม่รู้จัก อาลีบาบาเป็นธุรกิจระดับโลก มูลค่านับแสนล้าน น่าจะได้อยู่นะ เธอถามทำไมเกี่ยวกับร้านกาแฟฉันเหรอ ประกอบยิ้มและพูดว่า เธอรู้ไหมว่าอาลีบาบาคือการลุกครั้งที่ 1001 ของแจ็คมา เพราะเขาล้มมาแล้ว 1,000 ครั้ง สิ่งที่ฉันอยากถามเธอและสมชายให้ลองไปคิดดูนะ ถ้าเริ่มธุรกิจใหม่ เธอต้องไปศึกษาและสร้างตัวเองให้มีสมรรถนะ เพื่อรองรับธุรกิจนั้นจะใช้เวลาและเงินอีกเท่าไหร่ กับความรู้ที่เธอมีจากการทำร้านกาแฟ ที่เธอทั้งเล่าเรียนการทำกาแฟ และมีประสบการณ์ขายมาแล้วกว่า 6 เดือน แต่ต้องทิ้งความรู้และประสบการณ์นั้นไปอย่างน่าเสียดาย ประกอบมองทั้งสองคนที่กำลังครุ่นคิดอยู่ แล้วพูดต่อว่า ก่อนจะเลิกกิจการร้านกาแฟ เรามาลองทดสอบอะไรสักอย่างก่อนดีไหม อะไรเหรอ สมชายขมวดคิ้ว ลองใช้ระบบ Lean and Six Sigma จัดการร้านกาแฟของนายดูไงล่ะ
ประกอบพูดชื่อแนวคิดทางธุรกิจที่ฟังดูเป็นทางการออกมาทำเอาสมรกับสมชายมองหน้ากันเลิ่กลั่ก สมรเอียงคอถามอย่างไม่แน่ใจ Lean Six Sigma เหรอ เคยได้ยินอยู่นะ แต่มันจะไม่ยากไปเหรอสำหรับร้านกาแฟเล็กๆ แบบเรา ประกอบหัวเราะ เฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องของขนาดธุรกิจหรอก เรื่องพวกนี้ธุรกิจขนาดเล็ก หรือร้านขายข้าวแกงก็ทำได้ ใจความคือมันเป็นหลักการปรับปรุงธุรกิจให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะสมรกับสมชายได้ยินก็เริ่มสนใจ เล่ามาให้ละเอียดหน่อยสิเพื่อน สมชายกล่าว ประกอบดึงเก้าอี้มาให้นั่ง เอาละเพื่อน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเอง Lean ก็คือการทำให้ธุรกิจนายผอมเพรียวลง ด้วยการตัดไขมันส่วนเกินออก ไม่ใช่ไขมันที่ตัวเรานะ แต่หมายถึงการกำจัดความสูญเปล่าต่างๆ ที่เปล่าประโยชน์ออกจากการดำเนินงาน ส่วน Six Sigma ก็เกี่ยวกับการทำให้ทุกอย่างมีคุณภาพและเสถียรแน่นอน เป้าหมายคือ ให้ข้อผิดพลาดเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะทุกข้อผิดพลาดก็คือเงินกำไรที่หายไปนั่นเอง พูดง่ายๆ Lean เน้นลดความสูญเปล่า ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ส่วน Six Sigma เน้นลดความไม่แน่นอน ความผิดพลาดบกพร่อง ตลอดจนความเสี่ยงในการทำงานทำให้การทำงานราบรื่นคงเส้นคงวา ประกอบอธิบายสรุปใจความ แล้วหยุดเว้นจังหวะการพูดนิดนึง แล้วหันไปถามสมรว่า วัตถุดิบที่เธอซื้อมา เธอใช้ทำกาแฟขายหมดไหม เบเกอรี่เธอขายหมดทุกวัน ไม่บูดหรือเสียเลยไหม สมรเริ่มคิดเล็กน้อย แล้วตอบว่า ก็ต้องมีบ้างแหละ อย่างนมสดถ้าหมดอายุ เราก็ต้องทิ้ง ไม่เสี่ยงมาใส่กาแฟให้ลูกค้าหรอก รวมทั้งเบเกอรี่ด้วย เวลาไปซื้อมาก็ต้องซื้อแต่ละชนิด ทีละเยอะๆ เพื่อให้ได้ราคาถูก เราไม่รู้หรอกลูกค้าชอบแบบไหนบ้าง เมื่อซื้อมาขายครั้งแรก เราถึงจะรู้ว่าลูกค้าชอบแบบไหน จากนั้นพอการซื้อครั้งที่ 2 และ 3 เราก็จะซื้อชนิดที่ลูกค้าชอบมากกว่าชนิดพื้นๆทั่วไป ส่วนชนิดที่ลูกค้าไม่ชอบและหมดอายุ เราก็ต้องทิ้งไป ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการทำธุรกิจอยู่แล้ว อย่าลืมสิ ฉันจบบริหารธุรกิจนะประกอบ เริ่มเข้าทางประกอบแล้ว เขาจึงพูดต่อไปว่า แล้วเธอเคยรับออเดอร์ลูกค้า แล้วทำผิด ต้องทำแก้วใหม่ให้ลูกค้าไหม สมรคิดนิดหนึ่งก่อนตอบว่า ต้องมีอยู่แล้ว human error น่ะ บางทีลูกค้าก็เรื่องมาก แต่บางครั้งเราก็ทำผิดเองแหละ เช่นลูกค้าสั่งชานมเย็น แต่เราไปทำชานมปั่น แก้วนั้นก็ต้องเสียไป เก็บไว้กินเอง หรือลูกค้าสั่งอเมริกาโน่ไม่หวาน เราฟังเป็นเพิ่มหวาน สุดท้ายก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็น ประกอบยิ้มแล้วถามต่อไปว่า เธอเคยคำนวณไหมว่า นมสดและเบเกอรี่หมดอายุที่ต้องทิ้งไป หรือวัตถุดิบที่เธอชงกาแฟแล้วลูกค้าไม่รับ เพราะเธอชงผิดพลาด ถ้ารวมความเสียหายแล้วตลอดทั้งเดือนประมาณเท่าไหร่ สมรเริ่มทำคิ้วชนกันแล้วตอบว่า ไม่เคยคิดนะ แต่ก็น่าจะหลายพันอยู่แหละ แต่ความผิดเล็กๆ น้อยๆ มันจะไปเกี่ยวอะไรกับการขายไม่ดีเหรอ ประกอบตอบอย่างใจเย็นว่า นั่นแสดงว่าที่เธอต้องขาดทุนเดือนละ30,000ไม่ใช่เพราะขายไม่ดีเท่าที่ควรอย่างเดียว แต่เธอขาดทุนจากวัตถุดิบที่หมดอายุ และความผิดพลาดจากการทำงานด้วย ดังนั้น ถ้าเธอใช้วัตถุดิบอย่างคุ้มค่า ไม่เสีย ไม่ทิ้ง และเธอไม่ผิดพลาดจากการชงกาแฟผิด สมมุติว่า ค่าความผิดเหล่านั้นรวมกัน 5,000 บาทต่อเดือน ถ้าเธอไม่ผิดเลย เธอก็จะขาดทุนแค่เดือนละ 25,000 เอง ทั้งที่เธอก็ขายเฉลี่ยวันละ 30 แก้วเหมือนเดิม พอเข้าใจหรือยังล่ะ ว่ามันเกี่ยวกับการขายไหม
ก่อนจะเข้าสู่หลักวิชาการ เรามาฟังนิทานสุภาษิตของจีนเรื่องตะปูตัวเดียวทำพ่ายศึกก่อนนะครับ มีเรื่องเล่าว่ามีแม่ทัพคนหนึ่งจะออกศึก รีบเร่งจนช่างตีเกือกม้าไม่ได้ตอกตะปูตัวหนึ่ง ที่เกือกม้าให้ม้าศึกของแม่ทัพครบถ้วน ทั้งๆที่รู้ว่ายังตอกตะปูไม่เสร็จ แต่แม่ทัพก็รีบร้อนจะออกไปรบ และคิดว่าแค่ตะปูตัวเดียวเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ได้สนใจ แต่เมื่อออกรบม้าศึกวิ่งเร็ว ตะปูที่ขาดหายทำให้เกือกม้าหลุด พอเกือกม้าหลุด ม้าล้มลง พอแม่ทัพตกม้า ถูกข้าศึกสังหาร กองทัพก็เสียขวัญ แตกพ่าย สุดท้ายทั้งศึกก็แพ้ เพราะแค่เพียงตะปูตัวเดียว เรื่องนี้ใช้สอนว่าสิ่งเล็กน้อยถ้าไม่ใส่ใจก็อาจก่อให้เกิดผลเสียใหญ่หลวงได้ บางครั้งความพ่ายแพ้หรือความเสียหายมหาศาล เริ่มจากการละเลยรายละเอียดเล็กน้อยที่สุด ในมุมของการทำธุรกิจ นิทานตะปูตัวเดียวทำพ่ายศึก สอนเราได้ว่าเรื่องเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ อาจกลายเป็นสาเหตุให้ธุรกิจสะดุดหรือเสียหายใหญ่หลวง เช่น บัญชีหรือตัวเลข จดผิดหลักสิบ แต่สะสมไปเรื่อยๆ อาจทำให้คำนวณกำไรขาดทุนคลาดเคลื่อน จนวางกลยุทธ์ผิด คุณภาพสินค้าบกพร่องเล็กน้อย อาจทำให้ลูกค้าเสียความเชื่อมั่น แล้วบอกต่อในทางลบ พนักงานบริการคำพูดหรือการละเลยเล็กน้อย เช่น หน้าบึ้ง ไม่ยิ้ม อาจทำให้ลูกค้าประจำไม่กลับมา ขั้นก่อนการทำงานไม่ตรวจเช็คซัพพลายเออร์ให้แน่ใจ แค่ขาดวัตถุดิบเล็กๆ อย่างน้ำตาล ก็ทำให้กาแฟทั้งร้านขายไม่ได้ทั้งวัน ฉะนั้นถ้าคิดจะทำธุรกิจให้ไปรอด จงอย่ามองข้ามรายละเอียดเล็กน้อย เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มของห่วงโซ่ความเสียหายใหญ่ กลับมาดูเรื่อง Lean และ Six Sigma ต่อครับ Lean จะตัดของเสียหรือ Waste ที่ไม่จำเป็นออก Six Sigma จะลดความผันแปรและสร้างมาตรฐานให้ธุรกิจ AI และ IoT จะเปลี่ยนร้านกาแฟธรรมดาเป็นคาเฟ่ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือ
Data Driven Cafe
ทำให้สมชาย
สมร
เห็นความจริงผ่านตัวเลขไม่ใช่ผ่านความฝัน ในโลกธุรกิจปัจจุบัน เป็นธุรกิจดิจิทัลเสียส่วนใหญ่ แต่แน่นอนเราก็ยังต้องมีธุรกิจที่มี
หน้าร้าน
เช่น ร้านกาแฟ เพราะคงมีไม่มากที่จะสั่งกาแฟทางไรเดอร์ของแอปต่างๆ คนส่วนใหญ่ยังชอบนั่งร้านกาแฟแบบ dine-in แต่อย่าลืมเติมความเป็นดิจิทัลเข้าไปด้วย เช่น ในร้านกาแฟควรมี Wi-Fi ไว้บริการลูกค้า หรือการเรียกคิว ควรมีแผ่นคิวอัตโนมัติสั่นและมีเสียงร้องเมื่อถึงคิว และอาจมีบริการสั่งออเดอร์ก่อนเข้าร้าน เพื่อไม่ต้องรอคิวนาน และอื่นๆ อีกมากมายที่จะใช้เรื่องดิจิทัลมาช่วยสร้างสรรค์ร้านของเราให้ดูดีและเหนือคู่แข่ง สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านลองกลับไปคิดดูนะครับว่า ธุรกิจของเราแม้จะไม่ใช่ธุรกิจดิจิทัล 100%แบบพวกขายของออนไลน์ แต่เราจะมีวิธีนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ปรับปรุงร้านเราอย่างไร ขอให้ท่านโชคดีครับ